สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวรถพร้อมพ่วงนะคะ คลิปนี้แม่ค้าถ่ายหน้าร้านนะคะ ขับได้เลยจ้า ไปลองขับกันจ้า ลูกค้าคนไหนที่อยากมาลองขับมาลองขับได้นะคะ ถูกใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้พี่ช่างเรากำลังลองให้อยู่นะคะ เผื่อลูกค้าคนไหนอยากได้คลิปประกอบการตัดสินใจนะคะ ลูกค้า คันนี้สวยจ้า มีเล่มเอกสารครบโอนนะคะ ลูกค้า ขาดแค่ป้ายทะเบียนนะคะ ลูกค้าขอลูกค้าที่รับได้นะคะ พอแล้วจ้า คลิปนี้แม่ค้าจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ